อุ้ยมันทำไมไม่กัดวะ
อย่าไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวมัน หล่น แล้วก็จะให้มันกัดต่อ กัดมันเลยมัน กัดมันเลย
แล้วมันทำไมไม่กัดวะ โอ้สงสารนะ
ตัวใหญ่ไม่กัดเลยตัวเล็กกัดดี
มันเป็นไรหนูอ่ะ
ตายละป้าจะฆ่ามัน
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
ตัวใหญ่ไม่กล้ากัด ตัวใหญ่ไม่กัด มัน
เอากัดกันค่ะกัดกันดิ
ไอ้นี่ไม่กล้ากัด มึงเคลียร์ห้ามหาอะไร เลย มึงไปยืนดูเขา ไปเคลียร์ให้มันกัดดิ ไปเคลียร์ให้ขี้ดืนกัดดิ
มันตะแคงหัวอีโมเนสอ่ะ
มันกัดไม่เป็นเลยนี่ เออให้มันกัดอยู่ตรงนั้นแหละ ตายมั้ง
ไม่กัดแล้ว
ใช่กัดมัน หมดนี่มึง กัดไม่เป็น ไอ้ขี้ดืนกัดเอากัดมัน
ไม่ได้ไม่ได้
ตายแล้วจะตายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผมเก่งมากครับผมเก่งมากมองกล้องมองกล้องนู่น ผมเก่งมากนู่นเก่งมากกัดหนูได้ กัดหนูได้หนูพาน ชิวาว่ากัดหนู อะไรไป
เราจะเรียกเฟรมมาเล่นด้วยนี่
ไปเลย
เฟรมอยู่บ้านนี่แหละ
เรียบร้อย
เฟร มาเล่นมาดูหมากัดหนู ดูมันจะตายแล้วเร็วๆรีบมา เอาคุดเฉยๆเนี่ยโอ๊ย
อืม